สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณหมอแจงนะคะ ที่ฑิตาคลินิก วันนี้คุณหมอจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการปลูกผมถาวรที่ฑิตาคลินิกนะคะ ที่ฑิตาคลินิกเองเราใช้เทคนิคการปลูกผมที่เรียกว่า FUE ก็คือการย้ายรากผมทีละรากนะคะ แล้วก็นำมาปักบริเวณที่ต้องการปลูกนะคะ โดยเราจะมีเครื่องมือในการเจาะรากผมนะคะ เป็นเครื่องมือพิเศษนั่นเองนะคะ เวลาในการใช้ปลูกผมแต่ละเคสก็คือ 6-8 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับว่าเลือดออกเยอะไหมรากผมเก็บง่ายไหมนะคะ ผมที่เราสามารถนำมาปลูกได้นะคะ ส่วนมากก็คือนำมาจากบริเวณด้านหลังศีรษะ หรือเรียกว่าบริเวณท้ายทอยนั่นเองนะคะ ถ้าจะให้ดีที่สุดและก็ง่ายในการดูแลรักษาที่สุดก็คือ จะมีการใช้แบตเตอรี่นะคะ โกนผมบริเวณด้านหลังเพื่อให้เหลือเป็นตอนสั้นๆ ง่ายในการเก็บรากผมนะคะ ซึ่งผมบริเวณนี้ประมาณ 2-3 เดือนก็เริ่มยาวเป็นเส้นผมเกือบปกติแล้ว การเจาะนะคะ เราจะมีการเจาะเป็นกอเว้นกอโดยเครื่องมือพิเศษ บอกเลยว่าไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ เหมือนการย้ายรากต้นไม้ ย้ายแล้วย้ายเลย แต่ว่าผมที่เหลืออยู่ก็คือจะค่อยๆยาวขึ้นมาเป็นเส้นผมธรรมชาตินั่นเองนะคะ